ยูฮูสวัสดีเด็กๆ นี่เรามาอยู่ที่ทะเลกันนะ ทะเลชะอำโอ้โห แล้วเราก็พาพี่ควายมาเที่ยวทะเลด้วย เย้ พี่ควายดีใจมากเลยมาเที่ยวทะเลด้วย พี่ควายไปเล่นทรายดีกว่า buffalo ควาย เย้ พี่ควายสีชมพูก็ได้มาเล่นด้วยนะ buffalo ควาย แล้วก็แม่วัว แม่วัว แม่วัวก็มาเล่นน้ำทะเลนะเนี่ย แต่ต้องไปเล่นทรายก่อน cow วัว cow วัว แล้วก็วัวสีชมพู cow วัว หงายท้องเลยนะเนี่ย lion สิงโต lion สิงโต โอ้โห เราจะเปิดไข่ เปิดเลย มีอะไรในไข่เนี่ย โอ้ มีแม่ไก่ด้วย ไก่กุ๊กกุ๊กไก่ hen แม่ไก่ hen แม่ไก่ lion สิงโต แล้วก็ zebra ม้าลายปู้ม้าลาย elephant ช้าง elephant ช้าง เอ๊ะ นั่นไดโนเสาร์นอนอยู่ dinosaur ไดโนเสาร์แล้วก็มี โอ้โห เหล่าเพื่อนๆเยอะมากมาย วันนี้เราขนมากันเยอะเลยนะ crocodile จระเข้ crocodile จระเข้ Frog กบ frog กบ อบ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  bye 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 เด็กๆ